พันเอกจักรวี เสนีวรยุทธ รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดเชียงราย ฝ่ายทหาร มอบหมายให้ พันเอกภัคพงษ์ เยสันเทีย หัวหน้ากลุ่ม งานนโยบายแผนและการข่าวกรอง อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดเชียงราย ร่วมให้การต้อนรับ นายวราวุธ ศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ที่ลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงานของหน่วยงานภายใต้สังกัดทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ในพื้นที่จังหวัดเชียงราย และเป็นประธานในพิธีเปิด มหกรรม ทส พบประชาชน ภายใต้แนวคิด ทรัพยากรสร้างคุณค่า พัฒนาคุณภาพชีวิต ปลุกจิตสำนึกรักสิ่งแวดล้อม พร้อมมุ่งสู่สังคมคาร์บอนต่ำ ครั้งที่สอง ณ หน่วยฝูงบิน สี่หนึ่งหก สนามบินเก่า อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย โดยมี นายวราดิศรอ่อนนุช รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย กล่าวให้การต้อนรับ มนูพุทธิมูล รายงาน